ควายเล็มหญ้า มื้อนี้มาเลาะเบิ่งควายเล็มหญ้า มันเห็นหญ้ามันก็แวะพุ่นเด้โอ้ยขี้ตมหลายขนาดไปลงหนองทอยบ่นี่หนองทอยบ่ได้ลงบ่บ่ได้ลงหนองทอยอ้าวเข้ามาเข้ามา เข้ามากินหญ้าแปลนเลยบ่ะนี่เห็นหญ้าเขียว แวะเลยผู้เดียวโอ้โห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 โอ้โหโอ้ยโอ้โหโหโหเห็นหญ้าเขียวแวะเลยเนาะป้าขี้โตมมันอันมันลุยอันน้ำบ่นี่ลุยน้ำบ่อันเอาบ่เอาหัวลงแช่น้ำแล้วขี้โตมเต็มหนึ่งขี้โตมในหนทางดุดดุดขึ้นบ่นี่ดุดบ่คือหลายแท้พูดนะเออเห็นหญ้าเขียวแล้วแวะเลยติอืมเล่มให้มันอันแปลนเนาะควายก็ได้กินหญ้าพูดอะแปดตัวมีแต่ตัวอ้วนๆแต่ตัวใหญ่ๆแล้วก็มีแต่ตัวสูงๆเพิ่นหักยังบ่ขายดอกแต่เพิ่นหักอันเที่ยวเอาเอาไปกินหญ้าเอาไปลงน้ำเอาเมื่อเฮือนเอาไปกินเฟืองเที่ยวคู่มื้อคู่มื้อก็เลยถ่ายมาให้เบิ่งนะสะออนมันตัวใหญ่นะสามตัวนี้แม่ลูกหรือเปล่านี่แม่ม่านบ่ได้นี่สามตัวนี่ตัวนี้ก็ม่านนี่ตัวนี้ก็ม่านโอ้แม่นม่านหาเหรอบ่นี่ห้าตัวพอคือมีตัวเบ่งๆแท้ตัวนี้แห้งแห้งเบ่งตัวนี้โอ้ยตัวนี้สิออกก่อนหมู่เด้อตัวนี้แห้งเบ่งอ่องรองพอดีอันนี้ก็มาเลาะเบิ่งควายบ่อันนี้ก็ดีมาเลาะเบิ่งควายสองตัวอันนี้ก็ดีเลาะเล็มหญ้าจนพอดีแปนส่วนนี้ก็พอดีแปนเลยมันเลาะเล็มหายเนาะพอดีบ่ได้ตัดหญ้าเลาะเล็มเล็มเล็มไปเรื่อยๆตัวนี้ใหญ่ขนาดเลยโอ้นมกระเบงมันสิได้รู้บ่นี่เบ่งขนาดเลย อันนี้ตัวผู้ ตัวผู้สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า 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 ไปเล็มหญ้าไปเล็มหญ้าไปสิมาถ่ายกล้องบ่ สิมาถ่ายรูปบ่ เห็นกล้องแล้วสิถ่ายรูปติ อืม คู่มือย่างนำมื้อนี้ <laughs> กินดนขนาด ได้ถ่าย คู่มือย่างตามตามตาม ไปฮอดหนองทอย ไปหนองทอยแล้วก็ ไปดอนอันดอนที่มันมีอันทุ่งนาทุ่งนาที่อันที่มีหญ้า ทุ่งสาธารณะสำหรับเลี้ยง โคกระบือ ทีนี้ก็ เอาไปสวน เอาไปนา แล้วก็อันเอาไป กินหญ้า เอาไปกินเฟืองเนาะ ก็ เลาะไปเลาะมาก็จนอ้วนเลยก็จน เบ่งเลย กินหญ้าในคอกแล้วกินเฟืองในคอกแล้ว ทีนี้ออกมา ออกมาก็มาเล็มหญ้าอีก โอ้ตัวนี้กระหลงป้องป้องเสียงดังตัวนี้ ตัวนี้เสียงดังมากกระหลง กระหลงเสียงดัง สูง สูงเพียงคอพุ่นล่ะ ตัวนี้ก็สูงเพียงคอพุ่นเลย ตัวตัวนี้ก็เพียงคอคือกัน โอ้ตัวนั้นไปละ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 เพียงคอ ตัวนั้นไปแล้ว เหลืออีก ห้าตัว ไปแปดตัว โอ้ไปสามตัว เพราะว่ามีแปดตัว อันเดียวเดียวเดียว สีขาวนี่อันเจ้าของ ของเจ้าของควาย สีดำเจ้าของไผ เสียงดังป้องป้องป้อง ป้อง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  อ้าวมายังมายังยัง ยัง ยัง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  มายังไปนี่อ้าวมายังมายังอย่ามาพี่ได้อย่ามาพี่ได้ อย่ามาพี่อย่ามาพี่ กลัวเหมือนกันนะ เพราะแม่เจ้าของมันจะเบ่งตาใส่ ถ้าเจ้าของกะ มันลึงกินเนี่ยนะ โอ้อย่ามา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  โอ้เขาแหงยาว เออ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  เขาแหงยาวเฮ้ย กลัวเหมือนกันเด้อ หลบหลีก หลบหลีกหลีกหลีก หลบเสาดีกว่า บังเสาดีกว่า บังเสาดีกว่า เหลือสามตัวไปทางพ้นแล้วโห ไปทางพ้นแล้วนะสามตัวไปพ้นแล้วบัดนี้โอ้กินยังบัดนี้ โอ้โหโห ไปไล่ในเครื่องหมกบวบ เครื่องหมกบวบว่าซั่น หมักบวบหมักบวบอันคือมะอึนี่นะหมักบวบก็ดี คือมะอึนี่หมักบวบก็ดีซะ อ่ามาเข้าตรงนี้ตรงนี้หญ้าเยอะหญ้ายังมีเยอะแยะ มากินตรงนี้ก่อน หญ้าเยอะแยะ หญ้าหลาย ตรงนี้หญ้าหลาย มากินตรงนี้ก่อน อ้าวตัวน้อยๆนี่อยากมาหาตลอดมาถ่ายกล้องตลอด อยากถ่ายรูปใช่ไหม กูเดี๋ยวโอ้แปลนวันนี้ล่ะเขาป่า กินเล็มอยู่นี่เขาป่าอยู่นี่แปลนเลย โอ้มื้อนี้อัน เล็มดนขนาดเลย พอดีอิ่ม เบ่งอยู่มาแต่เฮือนแล้วมาเบ่งต่ออีก อยู่เฮือนกินอันกินกินหญ้าเกี่ยวว่าซั่น กับเฟืองว่านะ บัดนี้มาอันนำหนทางไป ทงก็มากินอีก ย่างจนอัน จนหลังแอนหลังเอะ จนหลังเอะหลังเอ็นไปหมดแล้ว กินให้หญ้า สั้นลงแล้วก็อ่อนอ่อน เคยแวะก็สิแวะได้หมอง กินหมองนี้ละหญ้าอ่อนมาเลย เคยแวะสิว่าแล้ว อ้าวคือเบิ่งแท้บัดนี้ฮะ คือเบิ่งแท้ อันนี้ตื่นกล้องแล้ว <laughs> ตื่นกล้องแล้ว ตื่นกล้องละ ตัวนี้ลงบนลงขี้ตม บ่ยังบ่ล้างตัวออกลูกอยู่ อ่าหลีกแล้วไปแล้ว เดี๋ยวมาใกล้แล้วก็ ย่านคือกันได้ ตัวใหญ่ๆมันเขาใหญ่ๆแบบนี้โอ้เบือกใส่กับซะสิบ่ แอลเคสแอลทรงไป เขาบักใหญ่ เอาเอาเอามาแล้วทางนี้ทางนี้มาแล้ว กินยานะ กินยาเลยกินยาเลยนะ กินยา กินยาเลยนะไม่ต้องใกล้คนเด้อ อันควายเทิกทกเครือหมักถั่วสิ จะหน่อยไปเทิกเครือหมักบวบเลย มุนแอบแนบเลย ควายเทิก ทกเครือหมักถั่ว <laughs> ควายเทิกทกเครือหมักถั่ว เพื่อสิเว้าได้ เพื่อสิอันเพื่อสิเว้าอันบ่ให้มันผิดนะ ควายเทิกทกเครือหมักถั่ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอาคือเจ็ดตัวตัวที่แปดมาใส่ละ บ่เข้ามานะหมู่บ่ อยู่ข้างนอกบ่ ตัวที่แปดอยู่ข้างนอก ฟ้าห้องพายุเข้าบ่ พายุเข้าบ่ พายุเข้าเขตประเทศไทยบ่ พายุเข้าเขตประเทศไทย ฝนตก ฝนฟ้าคะนองนะ ฝนฟ้าคะนองเป็นบางแห่ง อ้าวสีแล้วบัดนี้เศร้ากินละเศร้ากินแล้วบัดนี้สีละสีสีละ โอ้แปลนเติบได้นี่ ควายมันกินกับแปลนเติบละ อ้าวออกมาออกมาโอ้ออกโอ้อยู่นี่เบิดเนาะ นึกว่าไปใส่อยู่นี่เบิดอยู่นี่เบิดแปดตัว อ้าวเดินทางเลยจ้า เดินทางไปกินน้ำเลยค่ะ เดินทางไปกินน้ำเลยนะคะไปลงถงลงคังเลยแหละ ค่อยเถิกทกเครือมักถั่ว อ้าวอ้าวออกมาแล้วให้หมด มื้อนี้ได้เบิ่งดุลแน่ สวดทรงองค์เอว สวดทรงองค์เอว โค้งโค้งขาก็ใหญ่ สูงก็สูง เขาก็ใหญ่ ตัวนี้เขาใหญ่ตัวนี้ เขาใหญ่ใหญ่ เขาใหญ่มากตัวนี้ เขาโค้งแล้วก็ใหญ่ ทั้งใหญ่ เห็นกระโปรงแดงบ่ ตื้นกระโปรงแดงบ่ เห็นกระโปรงแดงแล่นใส่ได้ติ ครบแปดตัวอยู่นี่เบิด เอากินยาซะ เดี๋ยวเช้าอันถ่ายแล้วล่ะ เอาสันเมื่อสันไป ไปทงไปทงพากันไปทง พากันไปทง ออกไปแน่ ออกแน่ ออกแน่ ไปแน่ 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 เอาไปเอามาบ่ไปซ้ำทงดิสิอ้วยคืนละ มันหา มันสี่โมง สามโมง สี่โมง ลงหนอนทอยแล้วกะ แช่น้ำหนองทอยแล้วกะเมยเมื่อแหละติ มาฮ้อนหมองนี้แล้วโดดสิ คืนเมื่อบ่ไปอันทงซ้ำมาสัน เริ่มอยู่นี้ก็ หลายเติบแล้วเนาะอิ่มหลายเติบ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อย่ามาเด้อ อย่ามา อย่ามาไหลกันเด้อ พ่อแม่เจ้าของมันมันอยาก ปึ้งปึ้งใส่ได้สิพ่อแม่เจ้าของ ฮะฮะฮะ อย่าอย่า อย่าอย่า โอ้อิ่มเบิดผู้เด อิ่มเบิด สิสิไล่เมื่อละซั่นพุ่นละ มันมันอิ่มละ เลาะไปเลาะมาก็เบ่งอ่องล่อง เพื่อสิไปฮอดทุ่งกลับมาก็ค่ำแล้วอันนี้อันสี่โมงกว่าแล้ว เพื่อโง่ไปหนองท่ออีกก็ค่ำแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า อ้าว อ้าวอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว สิอวยเมื่อล่ะอวยเมื่อบ่ ไปแล้วจะจะกลับคืนเมื่อทางเก่าละ จะไปแล้ว พอดีอันมาจอดให้อันถ่ายคลิปพอดีนะมากินหญ้าอยู่หม้องนี้ มาจอดให้ถ่ายคลิปพอดี พอดีมาเบิ่งอัน ชมควายงามเพิ่นนะ พอดี ออกมาโชว์หน่อย อืม พอดีเขายาว ไปแล้วไปแล้วสี่ตัวออกไปแล้ว เหลือสี่ตัวไปสี่ตัว ออกมาออกมา ออกมาออกมา ออกมาเลย ออกมาเลย ทางนั้นยังบอกออกมา อ้าว ทยอยออกมา อวยเมื่อบานี้ติ อวยเมื่อบานี้ <laughs> พอดีตัวนั้นยังเสยอยู่ผมยังบอกมาผม เสยอยู่ตัวนะตัวผู้น้อยนี่ กินมันแปลนติ แปลนเติบผู้ใดหะ เมื่อกี้นี่เขียวแล้ววันนี้แปลนเติบแล้ว จัก เบิ่งกล้องบ่ ใส่เบิ่งกล้อง หรือว่าเบิ่งอันเบิ่งว่ามันหยัง แม่นหยังสิว่านะ เอ้ามันหยังอ่ะ เขาอันเขาโค้งโค้งใหญ่ๆ เขาโค้งใหญ่ตัวนี้เบิ่งขนาด ยืนจึงเบิ่งอยู่ สามตัวนี้บ่ยอมออกมา กำลังมันอยู่น่ะเบ่งขนาด เบ่งเรื่องอยู่ เออมันแดดมันแห้ง อยู่นี้มีกว่า หญ้ามีกว่าหญ้ามีหลายกว่า เอาเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว สิเข้ามาอีกแล้วอันนี้
เด็มันก็แปลนเลย
สิเข้ามาอีกแล้วตัวนี้ก็ดี
มันเข้าไปกัดพอดีแปลนบัดนี้
แปลนเลย
อันประกันให้เรียนจักบีค่ะ
ดูดิ
เดือนบ่
ก็ซ้ำกันนั่นแหละ
ดิ
บางมันเหี่ยไปเขาก็ยังว่ามันไปใช้บักอันนี้ที่บ่มาเป็นทหารแล้วมันเหี่ยไปใช้ว่าตอนรู้เจ้านะ มันแล้วเพราะว่ามัน
โอ้โหโหเข้ามาอีกแล้ว
ก็ข่อยก็ไปส่งอยู่หัวหินพู้นแหละ
เข้ามาอีกแล้ว
เที่ยงหั่นแหละไปส่งอยู่นี่แหละ
เข้ามาอีกแล้ว
ไปส่งอยู่หัวหินพู้นแหละ
มาอยู่นี้
มันไผค้ำประกัน
พอดีแปลนเลยมองนี่เอามาอีกรอบนี้แปลนเลย
มันไผค้ำประกัน
อันเสี่ยวไอ้สลออยู่กรุงเทพ
แปลนแปลนบานนี้
ใครอยู่มันไกล
รอบนี้แปลนบานนี้
อยู่พี่หันรถ
เข้านี่
ไปหาไผกับบ่ได้มันโควิดพอดี
แปลนเออเติร์ดเลย
คุณที่ก็ไปบ่ได้โควิดบัดนี้เพิ่นเลยเอายกโลก
แปลนเออเติร์ดบานนี้
แต่พ่อกับแม่เลยจ้ะ
เล็มให้หมด
หมู่ไอ้สลออยู่กรุงเทพอันแล้วก็เป็น
ตะกี้ค่ะคนไป
ให้หญ้ามัน
จำเป็นนะ
หมู่ไอ้หล่ออยู่กรุงเทพแล้วก็เป็นไอ้ร้อย
สั้นสั้น
อืมก็ใช่แหละ
เออเราจะเป็นไอ้ร้อยเป็นทหารอยู่หั่นแหละที่กรุงเทพอะนะ
อืม
แต่ล่าหั่นแหละเป็นเส้นค้ำประกันให้
โอ้ มหาเล็กสี่ขานี่ก็เลยนะ
ก็ดีหายค่ะ
สี่ขาสี่แข้งอันนี้ก็เลยดูดิ
ที่แรกว่าจะเอาผู้กองหลายผู้หลายแต่ไล่เส้นผู้ถึงคิดว่าโอ้สบายมาก
มันถือช่วงมันอันนี้จ้ะถือช่วงโควิดพอดี
ก็เลยอัน ตู้เป็นคิดไปเลยไล่เส้นที่คิดมึงหาไปได้วันนี้เอ็ดใบนั้นใบนี้โอ้ย จะเอารถเจ้าของไป
ก็ค่อยขึ้นเครื่องไปไปฮอดไปขึ้นรถอันพ่อเสี่ยว
มันสูนบ่ได้
ไปขึ้นรถพ่อเสี่ยวอยู่กรุงเทพ
เออใครบอกเออเอา
เออเอารถพ่อเสี่ยวกรุงเทพไปไปนอนหัวหินไปนอน
กินพี่เบะพี่เบ่งเลย
อันนี้ก็ไปนอนอยู่กัน
พากันไปพักเที่ยวที่คืนอะไร
ไอ้มันเหลือได้เนาะแต่ที่
อ้าว
เมารถ
เลาะได้บัดหญ้าเบิด
ได้ เที่ยว
หญ้าเบิดเลาะแล้วบัดนี้
ง่ายง่ายนี่
โตนะ
ข่อยบ่ได้มาง่าย
ไปแจ้งไปนอนสองคืน เจ้าผู้ไปส่งให้เราไปส่งกลับมาฝากนู้นนั่นเด้อ
นี่หันยากให้ยาจ้อยเบิ่งขา
เอา เออแม่น
ดันโอ้ยบ่ได้มา
หา
เพราะว่า ดองหันเราซื้อตัวเครื่องบินให้เลยเพราะมันไป
ไปเนาะ
เออ
ที่แรกว่าจะ
มากินจักสองมื้อนี่สั่นเลยเปลี่ยน
กัดหดหดบ่ออกบ่ะ
แบวแน่แบวแน่แล้วก็ดองเนตรดองเสริม
ให้อยู่เนาะตอนนั้นมันบ่มีโควิดทางไป
เออรู้ทางไป
ที่รถซื้อคือหยังก็บ่ได้
เลียวเบิ่งหาตัวใหญ่นะ เหลียวใหญ่ โอ้เหลียวใหญ่ใช่ตัวใหญ่มักเหลียวเบิ่งอะนะ <laughs> เหลียวใหญ่
ไปพักอยู่อันบ้านพักกัน
มันใหญ่มันเบิ่งกับเสียวๆได้นะ
เล่นะเพราะว่าทหารเขาสิได้
มันหยังคือมาอันแท้สิว่าล่ะ ตัวใหญ่นะเสียวๆ <laughs> เสียวๆ
เราบอกให้ ตายเออ
ตาเสี่ยวเจ้า
เออ เดียว
ก็ให้ อันนี้ยางโอ้หัวจ้าข้างๆไปเอาถุงนมไปรถว่าไปนี่เพิ่นนัดไปมื้อนี้เขาเข้าไปแต่วันที่สี่ ไปนอนไปพัก ไปนอนไปพัก
ไอ้แม่บอกอัมโบจะออกมาแล้วอัมโบจะเปียก
บ่ขายง่ายเลยเนาะ
อัมโบจะเปียกก็
บ่คือจะขายง่ายเลยติ มาเด้อสันเจ้าของเพิ่นเอิ้นเมื่อ บ่อยากเมื่อควายก็ดียังเล็มหญ้าอยู่
ภาษามันน่ะแหละใครก็อยู่บ้านเนาะเออ ภาษามันน่ะแหละเนี่ย เงินมันก็คุ้มแต่มันน่ะแหละ ได้ว่ามาหาเรื่องหลายมีแล้วก็
ใครถึงพวกนี้รู้ มันคือกัน ถ้าผู้มีผู้สาวอยู่เยอะคือ ไม่เอาไปก็เอา มันจักดีแล้วมันสาวสิ
มันบ่สนใจผู้สาว
มันมันเคยอยู่เคยเคยอยู่หลายเลยผู้สาวมันก็มี
ฝน ฝนทำท่า ครึมๆจะมาผักไปแล้ว ฝนทำท่าจะตก แต่ก็จะไปแล้ว
ไปคุยคนเดียว
ครึมครึมอึมครึมอยู่
ว่าเฒ่านะผู้สาวว่าไห้สาวเฒ่า นี่เจ้าของเขาเอาผัวเพิ่นน่ะเด้
อ่ามาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้มาจือทักทายกันเนาะเอามาเอาเอาเอามาเลยมาเลยมาเลยออกมา ทักทายกันมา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  มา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  ทักทายกันทักทายกัน ทักทายกันเลย มาเลยมาเลย
ร้องเพลงแล้ว
ภาษามัน
เคยอันพ่อแม่กับหมอเนาะ โทรมาถึง ว่าเลี้ยงยังน้อยนี่บอก นี่เคยบ่เห็นจะเถื่อ เออ โทรไลน์มา
อืมบ่โทรบ่โทรกะห่วงลูก ส่งไปแล้วบ่รู้พัดใส่ว่าสิโตขึ้นน้อยหั่น
ปานนั้นสิได้มานี่
อืมหายโควิดวิดโควิดสองปี
แม่นี่พ่อจังบ่เห็นแล้วไปที่เห็นมาแต่
มาอยู่วังกี้นี่วังอันบังนี่แต่วังปีใหม่น่ะมาหาแหละ
อันนี้
มาหาหลานเพิ่นได้สี่เดือน อืมมานั่งในมาถ่ายมาถ้ามาถ่ายข้างหน้าคือมาถ่ายข้างถือ
ใช่ลกหญ้า <laughs> ลกหญ้าให้เพิ่น
ได้สี่เดือน
ถ้าแม่นบ่ห่วงมันสิมา
แปลนล่ะ
เออพอสิ้นปีแล้วก็มาปีใหม่แล้วก็
สิยบๆลงจังหน่อยนี่ละหญ้า
ที่เรียกว่ามาหาหลานปีใหม่ แล้วสกา
พอดีจำบ่ได้อันบ่ได้ถางบ่ได้เสีย <laughs> ควายมาเล็มให้ควายมาควายมาถางป่าให้
อยู่
ควายถางป่าให้เล็มหญ้าให้
เออเบิ่งหาหมีแล้วยังเบิ่งหลานย่างหาหมี วัสกะ วัสกะ
โดนขนาดมื้อนี้
เออบ่เอาบ่อยากบ่ถ่าย
คู่มื้อน่ะย่างนำบ่ทันย่างเลาะ
เพิ่นบ่มักถ่ายรูปเพิ่นหั่น
จนฮอดทุ่ง มื้อนี้โดนมื้อนี้ค่ะได้เบิ่งโดนละ
ย่างแล้วไม่ย่างไปไล่
เอาเบิ่งดูแท้อันน่ะตัวใหญ่อะนะ บ่เดียวเบิ่งแล้วบ่เดียวเบิ่งแล้วตัวใหญ่นะ
เจ็ดปีคือปหนึ่งแล้ว
ตัวใหญ่อะนะ เบิ่งดู บ่เดียวเบิ่งแล้วบ่เดียวเบิ่งแล้ว เพราะว่าอัน คือมายืนโดนแท้สิว่านะ อันนี้ก็จะให้อันให้ชมพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปของกิตติมาสาวบ้านดอนได้จ้า ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ สำบายดี บังซู ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า
เพราะว่าตายหนา